ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะก็จะทำการมาเล่นเกมคุณยายแกนนี่นะคะ แต่ก่อนที่จะเล่น ไม่ใช่นะคะไม่ได้จะเล่นเกมคุณยายแกนนี่นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมาล่าท้าผีในเกมซากุระกันนะ ว่า ในเกมซากุระเนี่ย มันจะน่ากลัวหรือจะน่าตลก นะคะทุกคน นี่นะ เราก็จะทำการเข้า มาแต่งตัว เป็นตัวอะไรกันดีนะทุกคน เราจะแต่งตัวแบบว่าดำๆนะ เอาดำๆเลยนะ ประมาณนี้ ตัวผู้ชาย ดำ อันนี้ก็ต้องดำ โอเค ไปนะคะ เรานะคะก็จะต้องทำการ กดเริ่มเกม แต่จะมีโฆษณาเราสามารถแก้ได้นะคะ ให้ออกเกมแล้วก็กดเข้าเกมใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้ไม่ ต้องเกิดอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องทำการมาดูกันนะ ว่าในการล่าท้าผีครั้งนี้เนี่ยมันเนี่ย จะรอดหรือจะล่วงไม่ใช่นะคะล่วงแบบมะม่วงก็ไม่ใช่นะคะ คือไม่ใช่ อะไรกันเลยนะทุกคน นะ ก็ต้องทำการปรับ เวลา เท่าไหร่นะ
อยากได้สมุดบัญชีคืนไหมล่ะทำไมฉัน
3 ทุ่มนั่นเองนะคะ ที่เขาบอกนะ4 ทุ่มนั่นแหละ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศ ที่มืดเหงาอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะก็จะทำการ ไป ล่าท้าผีที่โรงเรียนกันนะ
ฉันขอกินก่อนนะแต่ฉันยังดื่มไม่หมดเลยโอ้เสียใจด้วยจ้ะ
เดี๋ยวเรานะคะก็จะลองทำการไปชวน เป็น ใครอะ ไปชวนเพื่อนมาดีกว่า
ต้องใช้เวลา6 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จใช่ไหมดี ค่ะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้น
เดี๋ยวเราก็จะลองไป ล่าท้าผีดูกันเลยนะคะ นั่นแหละ ก่อนที่เราจะไปล่าท้าผีเนี่ย เราเนี่ยก็จะต้องทำการมากันเลย เราจะไปดูผีโครงกระดูกกันนะคะ
ผมรออยู่นี่ก็ได้
อุ้ม วิธีการที่เราจะไปล่าท้าผีกันใช่ไหมทุกคน ปล่อยผู้ชายลงก่อนแป๊บนึง
จะเอากลับไปขายให้แก๊งโรมาโน่สินะ
ทุกคนนะคะจะเห็นหรือเปล่าคะมันจะมีถนนนะ มันมีถนนใช่ไหม ให้ผู้ชายตามเรามา เดินไปที่ถนนนะคะ ให้ถึง แบบไกลๆเลยนะ ไม่ต้องไกลนะคะ
ผมเลยเสีย
ถ้าเกิดอยากให้มันเร็วๆต้องทำยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เพราะย่าใช้ ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวต้อง อุ้มผู้ชาย ประมาณนี้นะคะ มันจะเร็วนะคะ ต้องใช้สปีดไฟฟ้านะคะ เราจะไปล่าผีโครงกระดูกกันก่อนเลยนะคะ พาผู้ชายลง เดะ ทุกคนจะเห็นไหมคะ มันมีสองอันนะ อันนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันมีสองฝั่งนะ นี่นะ อีกฝั่งหนึ่งนะ ให้ทุกคนเนี่ยเลือกว่าตัวเองเนี่ยจะไปฝั่งไหนนะคะ ตามใจนะ อันนี้คือตามใจนะทุกคน
ไอศครีมเนื้อหนึ่งลุงเติมความสุขแล้วลุยต่อ Top 10โฉม
ตามใจตัวเองเลยนะ มันก็จะเข้าไปฝั่งนี้
ไม่ต้องดูทีวีจะดู YouTube ดูหนังดูซีรีส์หรือดู Monomax ก็ดูได้แบบจุใจ แค่มีเครื่องรับสัญญาณ
แต่เราเนี่ยต้องไปไม่ห้ามไปใกล้ๆโครงกระดูกนะคะ ไม่นั้นนะ มันจะ จับเราได้นะทุกคน
ปฏิบัติการ Android 11 ภาพคมชัดและรองรับความละเอียด
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะคะ
ในส่วนของรีโมทค่ะก็ใช้ง่ายสะดวกแล้วก็กดง่ายมากๆ เช่นถ้าจะดู Monomax ก็แค่กดปุ่มลับตรงนี้ได้เลยค่ะ Monomax
ยังไม่เจอ เดี๋ยวเราจะเร่งสปีดแล้วกันนะคะ
Monomax Max Play 1 เซตมูลค่า
นั่นไงค่ะทุกคน
แต่วันนี้เรา
นั่นคือผีโครงกระดูก
เพียงแค่คุณสมัครแพ็กเกจ Monomax 12 เดือนรับไปเลยค่ะ
เราห้ามไปใกล้ๆมัน นะ
Max Play 1 เซตรวมมูลค่าสินค้าทั้งหมดปกติอยู่ที่ 5,366 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,999 บาทเท่านั้น
นั่นนะคะผีโครงกระดูกสีทอง เก็บยามาด้วย โอเค
ไม่อยากเสีย
นั่นไงค่ะทุกคนผีโครงกระดูก
Head and Shoulders
สีเหลือง แล้วเราจะทางลัดใช่ไหม เราก็จะมาโผล่อีกด้านหนึ่ง แต่ระวังโดน jump scare นะ คนที่เล่นเกมซากุระ น่าจะไม่เคยเจอ jump scare แต่ผู้เล่นใหม่นี่แหละ มันจะเจอนะครับ มันไม่ได้นี่ไงทุกคนมัน เราก็ออกมา ได้สำเร็จใครชอบคลิป เดี๋ยวก็จะ ถ่ายรูปไว้เลยนะคะ จับมือกับฉัน ถ่ายรูป ไม่ใช่ อันนี้ดิ ปัดออกปัดออก เออ มันต้อง โอ้ฉันจะคุยกับผู้ชายของฉัน จับมือตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการมาถ่ายรูปกันเลย แชะโอเค ถ่ายรูปไปเร็ว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย